อุ้ย หมายสุดท้ายเออเพิ่งจะได้ห้าหมื่นเฮ้ยมามาอุ้ยสามหมื่นหก คูณยี่สิบอ้ายเก้าหมื่นจริงเหรออืม แปดหมื่นเจ็ดพัน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าหัวเข่า หากสูงกว่าหัวเข่าควรได้รับคำแนะนำควรเรียกลูกเรียกหลานมานั่งดู เพราะคลิปนี้อาจทำให้ตื่นเต้นจนหัวใจวาย ซ้อเอกขอเตือนนะจ๊ะ นะจ๊ะ มาแล้วมาละจ้า ซ้อเอ๋ชะนีอินดี้ V สอง นั่นเองนะ ช่องความบันเทิงที่มีมากกว่าความสนุกช่องที่เปลี่ยนความฮาเป็นการสร้างรายได้ วันนี้ซออยู่ที่เดิมนะจ๊ะกับ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด นะ มากับเกมสาวถ้ำจากค่าย พี จี นั่นเองนะ อีกหนึ่งเกมในตำนานของค่ายนี้ ไม่เคยไม่เอาไม่เคย ไม่มีใครไม่เคยเล่นแน่นอนเกมนี้รับประกันการันตีเลยนะ แต่จะขาดทุนหรือว่าได้กำไรจากเกมนี้ไปอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะจ๊ะ วันนี้ซอมีทุนมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะ ไปแตกเกมอื่นมาใครที่ติดตามคลิปซออยู่จะรู้ดีนะจ๊ะว่าซอไปแตกเกมไหนมานะ ติดตามกันได้นะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นความมันกันเลยดีกว่านะ มีแสนเจ็ดจะเล่น bet อะไรดี ขอล้างหน้ากระดานด้วย bet สองร้อยห้าสิบก็แล้วกันนะ auto สามสิบหมุนไปเลย เข้าไม่เข้าไงเดี๋ยวค่อยมาทำการซื้อเอาทีหลังนะ แต่ถ้าเข้าแล้วก็ไม่ซื้อนะ เออ จะใช้เงินแก้ปัญหาตลอดนี้มันก็ไม่ไหวนะ ถามว่าทำไมวันนี้เลิกเล่นเกมนี้ ลุงข้างบ้านเล่นแตกจ้า นามากระซิบบอกว่าแตกแตกเลยลองมาเล่นดู เดี๋ยวถ้าไม่จ่ายนะ เจอ เจอกูแท้ เอ้ย พูดไม่จบจ้า ลุงพูดไม่จบ แตกแต่เลยเหรอ เฮ้ย ของแท้แท้วะ หมูหรือจ่าผ่านไปครึ่งทางแล้วเกินครึ่งทางแล้ว ช่วงนี้พี่จีเขาแจกนะ แต่กว่าจะแจกก็นะ หน้าแหกไปแล้วกว่าจะแจก เออรวดเร็วทันใจดีจริงๆเลย มาลองทำการซื้อ free spin ดูสิหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย พันทุกคลิป ไม่มีคลิปไหนไม่พันนะลิ้นเนี่ย เอ้ยอยากได้สีเขียว หกร้อยไม้แรก ซื้อมาหมื่นกว่า ทำดีๆ ทำดีๆ ไปไกลๆ สีอื่นที่ไม่เอาอ่ะไปไกลๆ แม่มันจะบ่อยเกินไปแล้ว <laughs> ให้ลุ้นบ่อยเกินไปแล้วนะ โอ้ เอ้ยโอ้โหคูณหกเองจ่ายน้อยถูกได้ละมึงจ่ายน้อยถูกได้ละ อะไรเนี่ย โอ้โหครึ่งกระดานขนาดนี้หมูไม้สุดท้าย อืมเศร้าแป๊บ ซื้อหมื่นกว่าจ่ายสี่พันวิจ่ายได้จ่ายถูก ขออีกทีดิ คาใจหมื่นสองห้าร้อยเหมือนเดิมนะทุกคนสี่หมุน เอ้ยห้าตัวโอ้โห ใจป่าแค่ห้าตัวเลยเลย เมื่อกี้สี่ตัวสี่พันนะห้าตัวจ่ายห้าพันนี่ทุบละ ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ เออไหลหน่อยเอโอ้ ตัวเล็กตัวน้อยเอาหมดนะช่วงนี้ลุ้นไว้ก่อน อ่าไหลอยู่ไหลอยู่ ไหลปุยไหมอีเคมา เออ อีกหกหมุนนะทุกคนเป็นกำลังใจให้ซอด้วยนะจ๊ะส่วนใครนะที่อยากเข้าทำกำไรแบบนี้นะเข้าเล่นได้เลยนะที่ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด นะจ๊ะซอได้แปะลิงก์ทางเข้าเล่นไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะ เฮ้ยหมื่นเลยเหรอโอ้โหเผลอแป๊บเดียวอะไรเนี่ยเมกะบางนาเลยทีเดียวนะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทไม้นี้ สองหมุนสุดท้ายสามหมุนสุดท้ายทุกคน อ่ะขอตัวหนักๆแพงๆจึ้งๆหน่อย สี่พันห้า กำไรมาแล้ว เอ้ยเท่าไหร่สรุปยอดกันหน่อยนะจ๊ะสองหมื่นเด้อซื้อมาหมื่นสองได้สองหมื่นไปไหนเราลอง มีตั้งเป็นแสนนะจะมาเล่น bet แค่นี้ไม่ได้ขอเป็น bet สูงสุดเลย auto ห้าสิบหมุนนะ ลองดูลองดู scatter จะเข้าเองไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย หน้าท้องไม่มาเลยเออ เธอมาช้าไปนะเธออยู่สลังสุดเลย สีอะไรก็ไหลๆให้หน่อยได้ไหมเนี่ย อืม ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น เขียวโอ้ โอเคไปก่อน เป็นหนึ่งเกมในตำนานจ่ายได้ดอกแดกมาก เฮ้ยหน้าม่วง เออ เอ้ย scatter โอ้โห อย่าบอกนะว่าจะจ่ายไม้สุดท้ายอีกอะ อย่าปล่อยให้ลุ้นนานขนาดนั้น ทำดีๆทำดีๆผ่านไปครึ่งทางแล้วนะยี่สิบห้าโมงแล้ว เออ อ่ะสวยๆหน้าแดงอ้า เขิน เมื่อไหร่จ๊ะเมื่อไหร่เฮ้ย scatter จะไหลมาไหมอีกสองโอ้โหเฮ้ยไปสองพันอีกตัวเดียวเท่านั้นไม่เอาเราไม่พูดเดี๋ยวพูดแล้วมันไม่มา นั่นไงมาแล้ว <laughs> สะใจตัวเอง หลงเล่นอยู่ได้ห้าบาทสิบบาทเออ สิบหมุนสิบหมุนนะเบ็ดสองพันเอ้ยจะจ่ายไหมเนี่ย เฮ้ยวายแก้วนั่นละคูณแปด วายมาอยู่ โอ้โหมาทั้งทีจ่ายอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันต้องแสนแล้วนะโอ้ตัวคูณขนาดนี้ดูเบ็ดด้วย ไม้สุดท้ายเลยเหรอ โอ้โหปล่อยนานไปเปล่า ท่านแน่ มันเข้ายากนะทำดีๆ โอ้ยสองไม้สุดท้ายยังไง อุ้ย ไม้สุดท้ายเออเพิ่งจะได้ห้าหมื่นเฮ้ยมามาอุ้ยสามหมื่นหก คูณยี่สิบอ้ายเก้าหมื่นจริงเหรออืม แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทนั่นเองนะเออ
มึงเอาไป
พอเลยพอเลยได้แล้วพอเลย ไหนขออีกหน่อยเดียว <laughs> ขาใจ มันคงไม่เข้าซ้ำแล้วล่ะมั้ง เอ้ยอย่าพูดไปเอาจริงดิขออีกที พอดีกว่านะเออ เล่นแล้วต้องรู้จักเลิกนะ เอาพอจะไปเขาก็ลังไว้แบบนี้โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมาสรุปกันหน่อยนะสาวถ้ำวันนี้นะเขาจ่ายเบสสูงสุดอะเออ มาเหยียบแสนเหมือนกันเกือบแสนเหมือนกันนะใครที่สนใจนะอยากเข้าทำกำไรแบบนี้เข้าเล่นกันได้เลยนะ ดี อาร์ จี แปดแปดแปด นะที่ที่มีเกมสล็อตแตกง่ายจ่ายจริงถอนไว้ไม่ต้องรอนาน ซอแปะลิงก์ทางเข้าเล่นเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วเข้าไปลองเข้าไปเล่นกันได้นะจ๊ะ และส่วนใครนะที่ชื่นชอบความบ้าของซอนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ซอด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมเม้นต์กันมานะว่าวันนี้ซอบวกแล้วหรือยังนะจ๊ะ วันนี้ซ้อเอ๋ชะนีนี่ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าซอจะไปเล่นเกมไหนค่ายไหนให้ทุกคนได้ดูกันวันนี้ลาไปก่อนนะ หอบเงินแสนกลับบ้านแล้วโชคดีค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า